กิจวัตรของพระภิกษุยามเช้าก็หลังจากบิณฑบาตฉันเช้าเสร็จแล้วก็ มากวาดวัดทำความสะอาดวัด นี่คือ เป็นกิจวัตรของ พระสงฆ์ <laughs> หลวงตา วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นลมแรงนิดนึง ไปกวาดวัดกัน นี่แหละวัด จึงจะสะอาด พระภิกษุก็แข็งแรงด้วย จะสะอาดได้ก็ต้องอาศัย หลวงปู่หลวงตาท่านดูแลวัด ถ้าไม่มีหลวงปู่หลวงตาท่านวัดก็ไม่ต่างอะไรกับวัดร้าง ถือว่าเป็น บุญคุณของพระศาสนาที่มีหลวงปู่หลวงตาท่านดูแล ถึงเวลาที่เราต้องกวาดวัดช่วยหลวงตาแล้ว นี่เลย หาน้อย กันรองเท้าเรา วันนี้จะกวาดตรงนี้ กับตรงนี้ เริ่มงานเลย หลังฉันเช้าก็กวาดวัดกัน วัดจะได้สะอาดเป็นสถานที่ที่รื่นรมย์ สวยงาม นี่หลวงตา กิจกรรม ตอนที่ถ้าเราอายุเยอะๆเรามาอยู่ต่างจังหวัด เราก็ต้อง ทำเหมือนหลวงตาเป็นหลวงตาแบบนี้แหละในอนาคต อนาคตของเราฝึกไว้ก่อน ยังครับ หมู่เพิ่นคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปไสนะเพิ่นว่า ครับน้องเพลงก็ติด ครับน้องเพลงอ่ะ ครับ ถ้ารู้สึกมีอาการแล้วลองตรวจเบิ่ง อ๋อครับ ครับ ครับ ศูนย์กลาง EU ประชุมหยังกับประชุมหยังหั่นล่ะ ศรีลังกาบ่ครับ อ๋อ ในที่สุดก็สะอาดเอี่ยมเรียบร้อย โดยฝีมือของ พระคุณเจ้า ทุกรูปร่วมแรงร่วมใจกัน ยังไง หลวงตาท่านก็ นู่นไปนู่นต่ออีกยังไม่เลิกอีกนะนู่นเดินไปนู่นไปทำความสะอาดที่นู่น ท่านอุปมาเหมือนว่าที่ไหนมันสะอาดเอี่ยมเขาก็จะอุปมาประมาณว่า สะอาดเหมือนลานวัดอะไรประมาณถ้าภาษาอีสานก็ จะพูดประมาณว่า แป้น แป้น แป้นคือลานวัด แสดงว่าลานวัด ในทัศนคติในความเห็นของคนทุกยุคทุกสมัยก็คือว่าต้อง สะอาดต้องเอี่ยมต้องแบบนี้ นี่เลย โอ้โห เสร็จแล้วเหลือแต่เก็บ เป็นกิจวัตรกิจกรรมของพระภิกษุ เพราะว่าจะทำให้ท่านได้ หลังจากท่านเดินบิณฑบาตมาท่านก็สุขภาพแข็งแรงแล้ว มากวาดวัดอีกท่านก็เพิ่มความแข็งแรงอีก วัดก็วาอารามก็สะอาดอีก ใครมาเห็นวัดสะอาดก็ มีความสุขสบายกายสบายใจ ขนาดเรามาเห็นลานโล่งๆอย่างนี้ เราก็ยังมีความสุขเลย เรามาทีไรเห็น โอ้โห วัดเรา ทำไมสะอาดสะอ้านอย่างนี้ แสดงว่าพระภิกษุท่าน ไม่อยู่นิ่ง ท่านไม่อยู่เฉย ท่านขยันทำงาน ขยันดูแลบำรุงรักษาวัด นี่ก็คือ ความภูมิใจอย่างหนึ่งของ ชาวบ้าน แล้วก็ของ คนที่ได้มาพบเจอว่า วัดเราร่มรื่นสะอาดสะอ้านนี่ ในที่สุดก็ สำเร็จเสร็จสิ้น เดี๋ยวไป อาบน้ำ นี่เลย สำหรับท่านใดที่ อยาก สร้างโบสถ์นู่นโบสถ์ยังไม่เสร็จเลย ก็ มา ร่วมทำกันได้ คนละเล็กคนละน้อย เดี๋ยวก็สำเร็จ นี่คือวัดบ้านเกิด ของเราเอง วันนี้ทำไม นกมันร้องดีจังเลย เสียงมันร้องเจียวจ้าวเต็มไปหมดเลย โอ้โห ได้ยินเสียงนก